พี่มดงานปรับกล้องให้ยูเมะหน่อย จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋ ฮ่า <laughs> ก็จะเซ็ตกล้องเสร็จยูเมะเสียเวลาไปซะนานเลยล่ะ ก็นะ อรุณสวัสดิ์ครับ Hideaki Yume Codetails ศูนย์สี่ Dreamy Sugar มารายงานตัวแล้ว ในที่สุดพวกเราก็ได้มาเจอกันสักทีนะ เมื่อก่อนหน้านี้นะยูเมะแทบจะอดใจไม่ไหวแน่อยากเจอทุกคนจะตายอยู่แล้ว แต่ก่อนอื่นยูเมะมีเรื่องจะมาเล่าให้กับทุกๆคนฟังแหละนะ <laughs> ยูเมะเป็นสายพันธุ์เฟเนคอนนี่ เมื่อก่อนยูเมะเคยอยู่บนฟ้า คอยสร้างความฝันให้กับทุกๆคนยังไงล่ะ แต่ยูเมะน่ะ สร้างฝันร้ายเหมือนพี่มูไม่ได้หรอกเนาะ
ไอ้หัวเห็ดนินทาอะไรพี่อะฮะ
ยูเมะสร้างแต่ฝันดีเท่านั้นแหละ และเรื่องสุดท้ายที่ยูเมะอยากจะบอกกับทุกๆคนก็คือยูเมะน่ะดื้อมากๆเลย เดี๋ยวมารอดูความแสบซนของยูเมะคนนี้ได้เลยนะ <laughs> แน่นอนว่ายูเมะจะสร้างความสุขให้กับทุกๆคนเอง อ่า แล้วก็ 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 ยูเมะไม่ใช่สาวดุ้นนะ
Okay.
<laughs> แล้วเจอกันนะครับยูเมะขอตัวไปนอนก่อนนะ <sighs> ราตรีสวัสดิ์ครับทุกคน โอยาซึมินาไซ